สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ Back Channel สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะไปล้างรถนะฮะเพราะว่ารถผมเปื้อนมากแล้วนะครับไม่ได้เอามาล้างตั้งนานแล้วนะครับผม นะฮะก็ว่าจะไปล้างร้านกัปตันนะครับผมนะฮะก็ ถือว่า เป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลนะฮะแล้วก็ ล้างดีนะครับก็มีคนมาล้างร้านนี้เยอะเหมือนกันนะครับผม นะฮะก็ใกล้บ้านด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะ ก็เดี๋ยวไปล้างกันครับเพราะว่าดูจากสภาพรถผมแล้วนี้ก็สกปรกพอสมควรนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะฮะก็ ไม่ได้มีโอกาสได้ไปล้างสักทีนะปกติผมก็จะล้างรถเองนะครับอยู่บ้านก็เช็ดๆแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้แบบว่าล้างแบบอัดเต็มเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นลักษณะ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าพวกภายในเครื่องนี้สังเกตมันก็จะฝุ่นๆเยอะแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวไปล้างกันครับก็ถือว่าเป็นการแนะนำร้านล้างรถไปในตัวนะฮะ ก็โอ้โหวันนี้ทำไมรถค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่นะฮะ อากาศก็ ร้อนเช่นเดิมนะฮะแล้วก็ดูท่าทางฝนก็เหมือนจะตกอีกแล้วนะฮะเหนือฟ้าครึมๆนะฮะผมก็มาล้างช่วงฝนใกล้จะตกเนี่ยนะ นะฮะก็ พอดีมันว่างช่วงนี้ครับก็ถือโอกาสรีบๆมาล้างแล้วกันนะครับผม นะฮะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ก็ล้างอย่างน้อยให้มันสะอาดขึ้นหน่อยครับ เดี๋ยวฝนตกอีกก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆเช็ด อีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรฮะนะครับผม นะฮะก็ร้านเขาจะอยู่เส้นเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะครับเส้นที่มันจะตัดไปทางโรงเรียนดอนบอสเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ดูฟ้าครึ้มมาเลยฮะ ผมก็มาล้างวันฝนจะตกเนี่ยนะเนี่ยฟ้าครึ้มมาเลย นะฮะอ้าว <laughs> เจอน้องรู้จักกันนะฮะ แล้วก็รีวิวรถ เคยมารีวิวรถให้ผมครั้งหนึ่งนะครับ คาวาซากิ แซด แปดร้อยนะฮะสงสัยเพิ่งเลิกเรียนนะครับ โอเคฮะโอ้โหสงสัยพายุจะมานะดูครับครึ้มมาเลยนะฮะโอเค ผมก็รีบไปล้างรถก่อนละกันก่อนที่ฝนจะตก นะครับ โอเคฮะร้านก็อยู่ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ไม่แพงด้วยที่สำคัญ นะครับเดี๋ยวถือโอกาสไป นั่งกินกาแฟกาแฟด้วยนะฮะร้านนี้ก็มีกาแฟนะครับผม ก็เวลามาทีไรผมก็จะเห็นรถแบบ แบบพวกซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์สปอร์ตเลยพวกนี้นะครับ จอดอยู่คันสองคันตลอดเลยนะครับก็อาจจะเป็นรถของเจ้าของร้านหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่สวยครับบางทีมาก็เจอ ตัว เอส พัน อย่างเงี้ยนะครับเจอพวกดูคาติบ้างเงี้ยครับไม่รู้ว่านี้จะเจอหรือเปล่านะฮะถ้าเจอก็เดี๋ยวจะรีวิวมาฝากเพื่อนๆให้ชมด้วยนะฮะนี่ครับถึงแล้วฮะร้าน PT นะครับผมกัปตันคาเฟ่นะฮะ วันนี้คนเยอะมากครับโอ้โหตายแล้วผมจะได้ล้างรถไหมเนี่ยนะฮะ โอเคครับไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวจอดแถวๆนี้ละกัน ดูจอดตรงไหนได้บ้าง โอเคเดี๋ยวผมจอดหลบๆตรงนี้แล้วกันนะครับ น่าจะคิวยาวพอสมควร แต่ไม่เป็นไรครับร้านนี้เขาล้างค่อนข้างไวอยู่นะครับพนักงานเขาเยอะมากเลยครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ ฝากเจ้าตัวนี้ด้วยแล้วกันนะดูฮะสภาพก็ฝุ่นๆละฝุ่นเกาะแล้วโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ